จากหนังสือธรรมะทะลุโลก ประวัติท่านพ่อลีธัมมธโร วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ ในปีพุทธศักราช 2499 ที่ถ้ำพระสบาย อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ท่านพ่อลีธัมมธโร แห่งวัดอโศการาม ขณะที่มีสมณศักดิ์เป็นพระครูสุทธิธรรมาจารย์ ได้นำคณะญาติโยมจัดสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในถ้ำพระสบาย โดยมีเจ้าแม่สุขณลำปาง แม่เลี้ยงเต่าจันทรวิโรจน์ แม่เหลียนกิ่งเทียน เป็นเจ้าศรัทธาใหญ่ตามคำปรารภของท่านพ่อลีให้จัดสร้างและทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และด้วยจิตอธิษฐานของท่านพ่อลี ได้เกิดต้นโพขึ้นเอง3ต้นบริเวณหน้าถ้ำพระสบายอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อสร้างเจดีย์เสร็จ ท่านพ่อลีได้นิมนต์หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม หลวงปู่จาม มหาปุญโญ หลวงปู่แว่น ธนปาโล ท่านพระอาจารย์น้อย สุภโร ไปทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยต่างองค์ก็ต่างสวดบทมนต์ตามที่ถนัด ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตีสี่ แต่ส่วนที่แปลกของพิธีก็คือ แต่ละองค์จะมีพานไว้ข้างหน้า เพื่อเสี่ยงทายบารมี หลวงปู่แว่นธนปาโลจึงอธิษฐานว่า ถ้าพระธาตุเสด็จมาในพานของใครมากน้อย ผู้นั้นได้ทำประโยชน์แก่พระพุทธศาสนามากน้อยตามปริมาณที่พระธาตุเสด็จมา แต่ละองค์ก็จะสวดมนต์บทที่ตนเองถนัด ปรากฏว่ามีเสียงตกกราวลงมาคล้ายกระจกแตก จึงให้สัญญาณหยุดสวดเจริญพระพุทธมนต์ แล้วจึงได้ตรวจดูในพานของแต่ละท่าน ปรากฏว่าในพานของท่านพ่อลีธัมมธโร มีพระธาตุมากที่สุด รองลงมาก็เป็นของหลวงปู่จามมหาปุญโญ ในมติคณะสงฆ์ตอนนั้นได้มอบหมายให้หลวงปู่ตื้อเป็นผู้วินิจฉัยถึงเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะทุกองค์ยอมรับในความสามารถการเข้าฌานของหลวงปู่ตื้อว่ามีญาณทัศนะเป็นที่แน่นอน เมื่อหลวงปู่ตื้อเข้าสมาธิเล็งญาณดูในอดีต จึงแจ้งให้คณะสงฆ์ทราบร่วมกันว่า ท่านพ่อลีธัมมธโร เป็นพระเจ้าอโศกมหาราช หลวงปู่จามมหาปุญโญเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อว่าเทวนัมปิยะของประเทศศรีลังกา พระอาจารย์น้อยสุภโรเป็นเสนาอามาตย์ของกษัตริย์ศรีลังกาองค์นั้น หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมเป็นโจรมีเมตตาแก่คนจน ตั้งปางโจรอยู่แถวถ้ำพระสบาย ปล้นคนรวยเอาไปช่วยคนจน ส่วนหลวงปู่แว่นธนปาโลก็เป็นเจ้าเมืองลำปางในอดีตนั่นเอง หลวงปู่จามมหาปุญโญเล่าว่าชอบที่จะไปภาวนาที่ถ้ำเชียงดาว ถ้ำปากเปียง ถ้ำพระสบาย และถ้ำอื่นๆในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งล้วนเป็นสถานที่สัปปายะ ก่อนหน้านั้นเคยสงสัยเหมือนกันว่าท่านพ่อลีทำไมจึงตั้งชื่อวัดเป็นวัดอโศการาม ที่แท้เพราะว่าอดีตชาติของท่านก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชนี่เอง